เรื่องของแผนบริหารจัดการเพื่อป้องกันน้ำท่วมของรัฐบาลที่ต้องกู้เงิน 350,000 ล้านบาท แน่นอนนะครับว่าการป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจบางจุดนั้นอาจจะทำให้พื้นที่โดยรอบได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับและอาจจะกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับภาครัฐ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลุ่มผู้ที่อาศัยอยู่ในเรือนแพกลุ่มน้ำสแกกรังจังหวัดอุทัยธานี พวกเขากำลังถูกโยกย้ายจากวิถีชีวิตดั้งเดิมครับเมื่อมีการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลอุทัยธานี ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจตุรงค์แสงโชติกุลครับ
อัมพร จรบุรีวัย 82 ปี
ว่าแม่จะให้
เกิดและอาศัยในบ้านแพริมแม่น้ำสแกกรัง
เราไม่อยากอยู่แล้ว เรียนขึ้นมาแล้วมั่งเนี่ยธรรมดาได้
อำเภอเมืองอุทัยธานี หาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกเตยส่งขายวันสำคัญทางศาสนา แต่การก่อสร้างแนวกั้นน้ำป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทำให้อัมพรกำลังจะย้ายไปอยู่ที่อื่น
เนี่ยทำเขื่อนเนี่ยลำบากกันแย่ชาวแพ เห็นก็ปากไม้แดงๆเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรเนี่ย ถ้าเสมอเขาลอกของก็อยู่ไม่ได้แพ ก็ต้องหนีเขาอีก รื้อ ครั้งแรกหาช่างรื้อแล้ว นี่ลูกบอกก็อยู่จะข่าวพี่แม่ เดี๋ยวขนของอะไรไปให้หมดให้เหลือแต่แผลผูกให้แน่น เวลาตัดตือจะได้ไว้อาศัย แต่ทีนี้ คิดแล้วก็มันลำบาก เอาแผลไว้ก็ห่วงอีกไปนอนบนบ้านน่ะ
ริมน้ำฝั่งเทศบาลที่เคยมีชาวแพอาศัยอยู่ แต่เมื่อเริ่มก่อสร้างแนวกั้นน้ำคนกลุ่มนี้ก็ถูกขอให้ย้ายที่อยู่ วิถีชีวิตชาวบ้านแพริมแม่น้ำสแกกรังที่เลี้ยงชีพด้วยการปลูกพืชและเลี้ยงปลากระชังจึงเริ่มเปลี่ยนไป
กลัวน้ำมันแรงมันจะพัดแพเราเลย เวลาน้ำมามันปะทะหัวเขื่อนเนี่ยมันก็จะพุ่งข้าม เราก็จะเอาไม่ไหวแพมันเก่าๆแล้ว ทีนี้ลื้อกันไปซะก็หมดห่วง ให้มันเหลือแต่เตยเตยเราก็ถอยเข้าไปถ้ามันจะจมก็ต้องปล่อยให้มันจมมันจะไหลไปกับน้ำก็ต้องปล่อยมัน เอาไม่ไหว
โครงการก่อสร้างแนวกั้นน้ำป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลอุทัยธานีรวมความยาวกว่า 3,000 เมตรงบประมาณ 300 ล้านบาทกลายเป็นความจำเป็นและต้องให้ชาวแพกว่า 30 ครอบครัวย้ายที่อยู่ชั่วคราว
ระยะที่หนึ่งก็จะเป็นการระบาด
แต่เจ้าหน้าที่โยธาธิการยืนยันว่าหากก่อสร้างแล้วเสร็จ
ติดอยู่ตรงกลางหล่นลงไปในแม่น้ำนะครับ
ก็สามารถกลับมาอยู่ได้ โดยไม่ได้รับผลกระทบจากความแรงของกระแสน้ำ
การปลูกต้นไม้
และแม้ระดับน้ำจะสูงขึ้นจากความจุที่ลดลงแต่บ้านแพก็ไม่เสียหายเพราะมีลักษณะลอยตามระดับน้ำ นอกจากนั้นการก่อสร้างแนวกั้นน้ำป้องกันเฉพาะเขตเทศบาลเมืองเพราะจำเป็นต้องรักษาพื้นที่เศรษฐกิจ ส่วนพื้นที่นอกแนวเขตทำได้เพียงเยียวยาและบรรเทาสาธารณภัยตามปกติเท่านั้น
ก็โดนทุกปี
พื้นที่เศรษฐกิจอาจเป็นปัจจัยลำดับแรกๆที่ภาครัฐต้องตัดสินใจเลือกป้องกัน
พื้นที่สีฟ้าจะเป็นชายทุ่มลงมา
หากเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่อีกครั้ง และอาจยังไม่มีคำตอบที่น่าพอใจสำหรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่นอกแนวเขตเศรษฐกิจ
การขุดลอกเจ้าพระยา
และนี่อาจเป็นภาพตัวอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นซ้ำในอีกหลายพื้นที่ทันทีที่การใช้งบประมาณภายใต้พระราชกำหนดกู้เงินเพื่อการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม จตุรงค์ แสงโชติกุล ไทย PBS รายงาน